สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทยได้มีการโพสต์ข้อความและคลิป ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนโดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ถ้าเป็นแบบนี้เจ้าของที่เดิมจะถูกเรียกเป็นพยานโจทก์ และให้การตามที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้กับอมรินทร์ว่าที่ ที่ชี้ให้ชัยพลสร้างบ้านนั้นไม่มีเอกสารสิทธิ์ ยกให้กันปากเปล่าเฉยๆแล้วจริงๆเป็นการซื้อขาย ไกลๆด้วยซ้ำ งานนี้ เดาผลคำพิพากษาได้ล่วงหน้า อย่างที่บอกจำเลยที่สองและที่สามรอด หนึ่งไม่รอดพญานาคทุบทิ้ง จบปิ๊งปิ๊ง นี่คือเหตุผลว่า ทำไมทนายในคดี ถึงเดือดจัดเมื่อ วีระพูดถึงสคหนึ่ง เพราะรู้ตั้งแต่แรกว่ามันไม่มี เอกสารสิทธิ์นี่เอง จึงไม่อยากให้ใคร คุยหรือแตะต้องสคหนึ่ง เอาตรงๆนะคะ ถ้าคดีนี้มีโทษจำต้องสมน้ำหน้าชัยพลนั่นแหละ รู้แล้วว่าที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ปลูกสร้างบ้านอยู่อาศัยหากินได้แต่ทำอย่างอื่นไม่ได้ ยังดันทุรังหาคุกให้ตัวเอง แล้วตั้งแต่ต้นโกหกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลา ไม่เคยพูดตรงกันสักครั้ง ไม่ว่าคดีไหนๆทำตัวแบบนี้ รับรองได้คุก
ทอดมาจากใครนะฝ้าย
คือเดิมเนี่ยนะคะรอบแรกเลยมีข้อมูลออกมาว่าซื้อต่อจากปู่แสนห้าอันนี้คือข้อมูลชุดแรกหลังจากนั้นลุงพลก็ให้สัมภาษณ์หลายรอบก็มักจะมีข้อมูลคลาดเคลื่อนหน่อยๆก็คือบอกว่าเป็นที่ดินของ อดีตข้าราชการท่านหนึ่งที่เคยเป็นเจ้าของที่ตรงนี้แล้วก็มีการจ่ายเงินส่วนหนึ่งเพื่อที่จะให้ทางด้านของลุงพลเนี่ยเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่
คุณผู้ชมครับประเด็นก็คือสรุปง่ายๆที่มันซื้อไม่ได้ถูกไหมฮะถ้ามันซื้อคือผิดกฎหมายกลับไปที่ภาพลุงพลนั่งแถลงข่าวกับทนายความครับ วันที่ลุงพลนั่งแถลงข่าวกับทนายความเนี่ยฝ้ายจำได้ไหมลุงพลเองเป็นคนบอกเรื่องเกี่ยวกับกรณีเรื่องที่ดินเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
โดยมีการอธิบายบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยที่ตรงนี้ไม่ได้เป็นการซื้อถูกไหมฮะไม่ได้เป็นการซื้อ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับเพื่อให้ได้คำตอบเราไปเจอกับครู
อืม
ครูคนนี้
ครูประดิษฐ์
ซึ่งเป็นคนที่ระบุว่าเป็นเจ้าของที่ตัวจริงสักทีหนึ่ง
อ่า
ดูทีละเปลาะนะฮะนี่กำลัง ดูเปลาะที่ดินนี้มายังไงอ้าวครูว่ายังไง
คุณครูบอกนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลุงพลเนี่ยไม่ใช่คนในหมู่บ้านเป็นแค่เขยของกกอกเขาไปทำงานอยู่กรุงเทพสักพักหนึ่งเขาก็ย้ายกลับเข้ามาเมื่อช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตอนแรกอยู่บ้านตาชาญก่อนจนกระทั่งมีการมาทำงานให้กับคุณครูท่านเนี้ยแล้วสุดท้ายก็เลยมีการขอที่ส่วนหนึ่งจากทางด้านของครูท่านนี้บอกแบ่งให้ผมสร้างบ้านหน่อยได้ไหมตัวเองก็เห็นว่าเห็นใจอะค่ะเพราะลุงพลแกเป็นเขยต่างถิ่นนะนะคะก็เลยให้ที่ตรงนี้ไปแล้วลุงพลก็เลยมีการมอบเงินให้ให้จำนวนหนึ่งก็แล้วกันแต่ไม่ได้มีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรเพราะที่ตรงนี้ไม่มีเอกสาร
คุณผู้ชมคะ
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คนแรกก็คือป้ายานนะคะ ป้ายานได้ออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ถ้าวันนั้น ไปติดต่อสอบถามกับป่าไม้ ตามที่มี ยูทูบเบอร์คนหนึ่งแนะนำคงไม่เกิดเรื่อง ถ้าได้ปรึกษาป่าไม้แล้วขออนุญาตสร้างแต่นี่ไม่ฟังใครเลยดื้อรั้นผลเลยพังแบบนี้ มั่นใจตัวเองเกินไปครับ ป่าไม้ ก็ไม่ไปติดต่อทางหลวงที่ยอมให้แกไปติดต่อให้เพราะอยากให้เอาไประวังออก ทำอะไรไม่สนใจคำแนะนำอวดอ้างผมน่ะรู้ดีที่สุดไม่ต้องถามคนอื่นหรอกถามผมนี่ก็พอ ผมน่ะปราชญ์ชาวบ้านนะ บวกกับยูทูบเบอร์ที่เหลือ รวมหัวอวยรัวๆลุงจิมมี่แกเลยเป็นไม้ซีกงัดไม้ซุงในกลุ่มยูทูบเบอร์ ชนิดในช่วงนั้น ขนาดแกช่วยเหลือทุกอย่างทั้งดูแลลูกดูแลพ่อดูแลหมา ดูแลบ้าน อย่างตะคอกกระชากเสียงใส่แกจนแกต้องเงียบเพื่อนๆช่องอื่นก็เย่เย่ตามคนดังแทนที่ เออที่ลุงแกเตือนก็น่าฟังนะลุงพล นี่ไม่มีเลยสักช่อง ทั้งพวกวางตัว ว่ามีความรู้ และ พวกบอกตูคนบ้านๆซื้อปากเปล่ามาจากครูมีความผิดไหมป้า พังพวยพังพรเหลือแค่พังพินาศเพราะไม่เคย ลำดับความสำคัญในชีวิต มีแต่คำโกหกตั้งแต่แรกแล้วเพื่อเอาตัวรอด ทุกคำพูดจะเป็นหลักฐานมัดตัวเองนี่แหละพ่อคนดีสีกกอก สำหรับพ่อปู่ป่า ไม่ต้องทุบทิ้งบรรดา เอฟ ซี จะประมูลกันใครให้ราคามากสุดก็มาขนเอาไป ฮ่าฮ่าฮ่า ความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง เขายอก เสมอนะ จำเลยนะ ถามว่าเขารู้ไหม รู้ไม่ใช่ไม่รู้ แต่ไม่ฟังใคร ก็จะทำอ่ะ ชะเอิงเอย ยิ้ม มีที่ดิน ที่เขาใหญ่ยี่สิบไร่ จะมอบให้พี่ พี่เอาไหม แต่ไม่มีใบอะไรเลยนะ เอาปะ ไม่ ไม่อยากดัง เหมือนดารา ออสการ์ ค่ะ คุณน้อง คนเราต่อไป ให้มีเป็นพันไร่ เราก็นอนแค่ เท่าที่เราจะเอนกายนอน ต่อให้มีบ้านหลังใหญ่ เราก็ใช้แค่ไม่กี่ห้อง มีรถหลายคัน ก็ขับได้ครั้งละหนึ่งคัน สุดท้ายก็ตาย นอนในโรงเหมือนกัน แจ่มมากลูกพี่ ในเมื่อเรื่องเป็นแบบนี้ กี่คดีที่เสียท่า จะสำนึกได้บ้างไหม กับคดีสำคัญที่เหลือ เอ่ยปากบอกสาวกข้างไข่ ให้หุบปากจากคอนเทนต์บาปบาง แยกย้ายบ้านใครบ้านมัน ให้ตัวเองกับจำเลยที่สอง มีชีวิตอย่างสงบกับครอบครัว ขายของไป เตรียมตัวกับคดีสำคัญไป ป้าหยานได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ไม่มีผลประโยชน์ตรงต่อคดีหลัก มีแต่ผลตรงต่อชื่อเสียงภาพ ภาพลักษณ์ของจำเลย และโดยเฉพาะทนาย เจ้าของสำนวน คนถัดไปบอกว่า รอความจริง ความจริงนะคะ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ